สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปดูว่าเวลาที่เราเจอกราฟติดเทรนนะครับเราควรจะเทรดยังไงไม่ให้ตกรถนั่นเองนะครับขยายความนิดนึงนะครับคำว่ากราฟติดเทรนนะครับพี่ๆสำหรับผมนะมันคือช่วงที่กราฟวิ่งไปอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับวิ่งพุ่งไปแรงๆนะครับหรือว่าวิ่งลงทุบไปแรงๆก็ได้นะครับซึ่ง2จังหวะที่เรามีโอกาสจะเจอนะครับเรามีโอกาสเจอได้อยู่2ที่เนาะที่ผมมองว่าเล่นตามแล้วจะปลอดภัยนะครับก็คือจังหวะแรกเป็นช่วงที่กราฟเบรกโครงสร้าง นะครับมันคือจังหวะไหนนะครับมันคือประมาณนี้นะครับช่วงที่กราฟเบรกโครงสร้างไปแรงๆพวกนี้นะครับนี่คือจังหวะแรกส่วนจังหวะที่2นะครับก็คือจังหวะที่กราฟเนี่ยย่อลงมาพักตัว นะครับย่อลงมาพักตัวถึงโซนอะไรพวกนี้แหละนะครับเสร็จปุ๊บก็มีการเบรกไปแรงๆซึ่งคำว่าแรงๆของผมก็คือมันต้องเป็นลักษณะแท่งเทียนที่มันตันๆนะครับตันๆไม่ค่อยมีไส้พวกนี้เนาะ ถ้าเราเจอเบรกโครงสร้างไปแรงๆแบบนี้ถือว่าเรียกว่าเบรกแรงได้นะครับหรือว่าเราเจอไอ้แบบเนี้ยพี่ๆตันๆเบรกไปแรงๆแบบเนี้ยเราก็ถือว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะติดเทรนได้นั่นเองนะครับซึ่งเราจะไปเทรดยังไงนะครับไม่ให้ตกรถนะครับก็คือเราเนี่ยจะเข้าไปเทรดที่ time frame M5 เลย นะครับถ้าเราจะเข้าไปเล่นนะพี่เราสามารถเข้าไปเล่นที่ time frame M5 ได้เลยนะครับแล้วเราต้องคิดยังไงเทรดยังไงนะครับถ้าพี่ๆทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันก่อนจะเข้าสู่ตัวอย่างนะครับก็พี่เทรดขอพาพี่ๆทุกคนมาทำความรู้จักกับ TrustFinance กันก่อนนะครับ TrustFinance เนี่ยเป็นเว็บเช็คความปลอดภัยของโบรกเกอร์ Forex และบริษัทการเงินช่วยให้นักลงทุนตัดสินใจในการเลือกโบรกเกอร์ได้อย่างสะดวกและมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันนะครับทาง TrustFinance เองเขามีแอปพลิเคชันให้พี่ๆสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีเลยนะครับซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ผมเองก็ใช้งานอยู่พี่ๆสามารถไปดาวน์โหลดที่ Play Store หรือว่า App Store ได้เลยแค่เราพิมพ์ตรงค้นหาว่า TrustFinance นะครับพี่ๆสามารถกดดาวน์โหลดและใช้งานได้เลยนะครับขั้นตอนการสมัครนั้นง่ายมากๆนะครับพี่ๆหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วครับพอเรากดเข้าไปก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้นะครับพี่ๆสามารถกด next นะครับแล้วก็กด next ต่อไปได้เลยนะครับและสุดท้ายก็สามารถกดคำว่า continue ต่อไปได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดทุกอย่างผ่านไปหมดแล้วนะครับพี่ๆจะเจอหน้าต่างให้ล็อกอินประมาณนี้นะครับซึ่งวิธีที่ผมใช้นะครับจะเป็นการล็อกอินผ่าน Google นั่นเองนะครับสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากๆนะครับตรงนี้หลังจากที่พี่ๆล็อกอินเสร็จแล้วนะครับจะเจอหน้าต่างที่เขาถามถึงความสนใจของเรานั่นเองนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยจะเป็น Forex กับ Cryptocurrency เนาะผมก็ติ๊ก2ข้อตรงนี้แล้วก็กด Save and Continue ต่อไปได้เลยหลังจากเราเลือกความสนใจเสร็จแล้วนะครับพี่ๆหน้าตาของแอปหน้าต่างหลักเนี่ยจะเป็นหน้าตานี้เลยนะครับพี่ๆสามารถไล่ดูคะแนนของแต่ละโบรกเกอร์ได้นะครับหรือจะค้นหาคะแนนของโบรกเกอร์ที่เราสนใจใช้งานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งประโยชน์หลักๆของแอป TrustFinance นะครับพี่ๆสามารถใช้ในการช่วยดูคะแนนของโบรกเกอร์นะครับใบอนุญาตต่างๆที่โบรกเกอร์มีนะครับรวมไปถึงรีวิวจากผู้ใช้งานจริงก็สามารถมาดูได้ที่นี่เช่นเดียวกันเพื่อช่วยในการตัดสินใจก่อนสมัครใช้งานหรือว่าฝากเงินเข้าไปในโบรกนั้นๆนั่นเองนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดแอป TrustFinance วันนี้แล้วเช็คคะแนนโบรกเกอร์ของพี่ๆกันดูด้วยนะครับต่อมานะครับเรากลับมาดูตัวอย่างจากกราฟจริงกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับตัวอย่างจากกราฟจริงนะครับพี่ๆจังหวะที่กราฟติดเทรนเนาะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้น นะครับเราจะสังเกตอยู่แค่ 2 ช่วงนะมันถึงจะปลอดภัยนะครับช่วงแรกนะครับจะเป็นช่วงที่กราฟเนี่ยเกิดการเบรกโครงสร้างที่เนื้อเทียนแน่นๆขึ้นไปแบบนี้ นะครับอันนี้คือจังหวะแรกที่เราสามารถไปหา follow ได้ นะครับส่วนจังหวะที่2นะครับก็คือช่วงที่กราฟเนี่ย ย้อนกลับมาเข้าโซนพวกนี้นะครับย้อนกลับมาเข้าโซนพวกนี้แล้วเกิดการเบรกตันๆขึ้นไปได้ ซึ่งจุดที่ผมมองนะครับก็จะเป็นจังหวะที่กราฟเนี่ยเกิดการเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะครับแบบนี้แหละพี่ๆถ้าเราเจอกราฟที่มันเบรกตันๆขึ้นไปได้ครับเราสามารถที่จะไปหาตามที่ M5 ได้เลยนะครับเพราะบางทีเรารอที่ M15 หรือรอ H4 ย้อนลงมาก่อนแล้วค่อย buy แบบเนี้ยบางทีเขาไม่มาแล้วนะครับบางทีเขาไม่มาแล้วโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองพาไปดูนะครับแล้วลองไปดูแถวๆนี้หน่อย นะครับว่ากราฟเนี่ยมันมีการเบรกขึ้นไปแล้วเราไปตาม M5 ได้ไหมนะครับถ้าเราจะเข้า M5 ก็เข้าไปเลยนะครับและสิ่งที่เราจะดูใน M5 ก็คือโครงสร้างของมันนั่นเองนะครับถ้าโครงสร้างเขาเป็นขาขึ้นนะครับพี่ๆแล้วก็หาตามขึ้นไปได้เลย นะครับถ้าเป็นผมตอนนี้ผมก็อาจจะรอแถวๆประมาณนี้ 1ที่นะครับแล้วก็แถวๆนี้นะครับถ้าย้อนลงมากินแง่งแรกได้นะครับเราก็ค่อยหา buy ขึ้นไป โอเคนะครับ ลองดูว่าจะย้อนลงมาได้หรือเปล่า ถ้ามาไม่ถึงสร้างแง่งใหม่ไว้นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นโซนได้นั่นเองเนาะ นะครับถ้ามาถึงตรงเนี้ยเราก็ค่อยหา buy ขึ้นไปนะครับถ้ามาไม่ถึงแล้วกราฟเบรกขึ้นไปต่อได้พี่ๆเราก็ต้องเปลี่ยนมาตามที่ใหม่ละ นะครับเราจะเล่น M5 follow อย่างเงี้ยไปก่อนเลยนะครับแล้วเราจะไปหยุดตอนไหนนะครับเราอ่ะจะไปหยุดตอนที่ M5 นะครับมันเปลี่ยนตัวเองลงมาเป็น CHoCH นั่นเอง นะครับถ้ามันเกิด CHoCH ลงมาแล้วเมื่อไหร่เราจะไม่ตามแล้ว นะครับแต่ถ้ายังเป็น BOS ขึ้นไปต่อเราก็หาตามได้อยู่ นะครับโอเคไหมถ้าย้อนลงมานะครับก็หา buy ตาม M5 พวกนี้ไปก่อน นะครับแต่ถ้ามันเกิด CHoCH ผมจะไม่เล่นแล้วนะจะไม่ follow ละ นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อมาเราก็ลองลุ้นไปนะครับว่ากราฟชุดนี้มันจะไปยังไงต่อ นะครับถ้ามันยังเบรกขึ้นไปได้นะครับเราก็ตามต่อได้นะครับตามตรงไหนก็พวกโซน order block พวกนี้แหละ นะครับพี่ๆแถวๆนี้ใช่ไหมโอ้ยไม่มาแล้วนะครับไป <laughs> ไปเร็วเลยนะครับตรงนี้ต้องหยุดแล้วนะ โอเคนะครับเมื่อกี้มันน่าจะค้างเนาะเราปล่อยมันไปนะครับเราปล่อยมันไป เดี๋ยวผมพากลับไปปัจจุบันก่อนแล้วกัน โอเคนะครับเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะครับพี่ๆลองย้อนไปดูหน่อย เมื่อกี้ที่เราดูอยู่แถวๆนี้นะครับอยู่แถวๆนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหา follow buy ตามขึ้นมานะครับตรงนี้เราอาจจะได้ตรงนี้1ไม้นะครับ RR เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเอาเองแล้วกันเนาะผมตีเป็นไม้แล้วกันนะครับตรงนี้เราได้1ไม้ตรงนี้เราตกรถ นะครับตรงนี้ M5 ขึ้นไปเราได้อีก1ไม้ตรงนี้เป็น2ไม้ นะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับไม้ที่2อยู่ตรงนี้นะครับมีอีกไหม break BOS ขึ้นไปได้ถ้าย้อนลงมาตรงนี้ผมคงรอตรงนี้แหละนะครับไอเนี้ยย้อนนิดเดียวเองแล้วก็ไปต่อมาไม่ถึงเนาะก็ไม่ได้เล่น นะครับตรงนี้เบรกขึ้นไปย้อนมาถึงไหม ไม่ถึงนะครับ ถ้าไม่ถึงก็ไม่ได้เล่นนะครับ เบรกขึ้นไปต่อแล้วก็ค่อยตามไปที่ใหม่ นะครับ ซึ่งถ้าจะตามต่อไปก็อาจจะเป็นแถวๆประมาณนี้ นะครับ สุดท้ายอาจจะโดน SL เนาะ นะครับ ตรงนี้อาจจะโดน SL ไปนะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยเปลี่ยนลงมาเป็น CHoCH ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอการ follow ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะจบแล้วสำหรับผม นะครับ เราจะไปตามต่อมันได้อีกทีเป็นตอนไหนพี่ๆ ก็คือตอนที่มันเกิด CHoCH กลับฝั่งขึ้นไปนั่นเอง นะครับ หรือว่ามันเปลี่ยนเป็น BOS เป็น CHoCH กลับขึ้นไปเราค่อยตาม นะครับ ถ้ามันยังเป็นขาลงแบบนี้เราไม่ต้องไปแบบดักต่อดักต่ออะไรแล้วนะ มันจะเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่น follow อะครับ แนะนำให้เล่นแบบนี้ขึ้นไปก่อนได้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากพาไปดูก็คือจะเป็นจุดแถวๆตรงนี้นะครับ เพราะว่ากราฟมันเบรกแรงมากนะ วันนั้นตอนเหตุการณ์ที่ผมจะเทรดจริงอะครับ ผมรอที่จะตามที่ M15 นะครับ แล้วมันย้อนน้อยมากๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปตามที่ M5 ก็พอจะมีจังหวะให้เล่นนะ เดี๋ยวผมลองพาพี่ๆไปดูเนาะ ตรงเนี้ยเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ มันก็คือกราฟอะครับ มันมาถึงแถวแถวไส้เทียนสดใหม่ตรงนี้แหละ นะครับ มันมาถึงแถวแถวไส้เทียนสดใหม่ ตรงเนี้ยถ้าเราเล่นอาจจะแพ้ไปก่อน นะครับ ถ้าเราเล่นตามโครงสร้างนะ ตรงนี้เราอาจจะแพ้ไปนะครับ แล้วก็มาได้แก้แถวไส้เทียนสดใหม่ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แต่หลังจากที่พี่ๆเจอกราฟมันเบรกไปตรงนี้แล้วอะนะครับ การที่เราจะไปรอตาม M15 หรือ H4 เนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างยากแหละนะครับ เพราะเขาเบรกแรงนะเขามีโอกาสที่จะ continue ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำนะครับ คือเราสามารถที่จะหาตาม M5 ได้เลย นะครับ ลองพาพี่ๆมาดูเนาะM5 อยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเราลองมาดู โอเคนะครับ ถ้าลงมากินแง่งแรกได้เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเบรกต่อแรงมากเลยนะครับ แล้วพี่ๆสังเกตดูเนาะ เวลาที่มันเบรกไปไกลๆแรงๆแบบเนี้ยนะครับ เราจะมารอแบบตรงนี้อย่างเงี้ยครับ มันโอกาสมันจะยากนิดนึงนะครับโอกาสมันจะยากนิดนึงถ้ากราฟเบรกไปแรงๆแบบเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาตามไปก่อนได้ นะครับ ซึ่งเราก็อาจจะตามบนๆหน่อย อาจจะมีตรงนี้หนึ่งที่นะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที่ นะครับ โอเคนะครับ ถ้ามาถึงก็ได้เล่น ปัจจุบันนะครับ โครงสร้างเนี่ยเขามากินแค่แง่งเสร็จแล้วขึ้นไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา follow ตามไปอ่ะพี่ๆเราสามารถตามตรงเนี้ยได้ นะครับ แต่ TP ก็คือเอา high เดิมพอละเลิกนะ ตรงเนี้ยถ้าได้เทรดนะครับ มันก็อาจจะเป็นตรงนี้เนาะ ลุ้นขึ้นไป SL ใต้นี้ แล้วก็ TP ที่ high เดิมนะครับ หรือใครจะไปมอง TP จากฝั่งซ้ายมาก็ได้นะครับตรงนี้ดูเป็น LQ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้พวกนี้เป็น TP ได้นะครับมันถึงแล้วนี่ <laughs> นะครับถ้ามันถึงแล้วก็อาจจะเปลี่ยนไปแถวนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ แต่เทรดเนี่ยจะแพ้เนาะ เพราะผมดูแล้วถ้าเราเล่นนะครับ มันจะแพ้ก่อนนะครับ มันจะลงมา SL เราก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนะครับ ใครแก้ตามไปทันก็ยินดีด้วย ใครแก้ไม่ทันก็ไม่เป็นไร เราอาจจะแพ้ตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วถ้าเราจะเล่นตามต่อก็ต้องดูนะครับ ว่าโครงสร้างเนี่ยมันเบรกเป็นขึ้นต่อได้ไหม นะครับ ถ้ามันเป็นเบรกลงมาเนี่ยเราจะไม่เล่นแหละ นะครับ เราจะไม่เล่นแล้ว เราอาจจะไปรอแบบล่างๆเลยก็ได้นะครับ หรือหมุน time frame ไป M15 เลยก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ แต่ถ้ามันสามารถเบรกขึ้นไปต่อได้นะครับ เราค่อยตามขึ้นไป นะครับ เราค่อยตามขึ้นไป นะครับ อย่างเงี้ยถ้ามันเบรกขึ้นไปต่อพี่ๆ มันหมายความว่าเขายังมีโอกาสที่จะอยากขึ้นต่อ นะครับเขายังมีโอกาสที่จะอยากขึ้นต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หาตามไปได้นะครับ ตรงนี้ถ้าผมจะเทรดผมอาจจะรอประมาณนี้ นะครับ ซึ่งตอนเทรดจริงนะครับ ผมตกรถนะครับ มันไม่มา พี่ๆมันไม่ลงมากินแง่งอ่ะมันไม่ลงมากินแง่งเนาะ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับ มันเกิดการเบรกแรงต่อขึ้นไปอีกเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรดเราก็ต้องตามขึ้นไปนะครับ แต่เวลาถ้ามันไปไกลๆแล้วอะครับ ความเสี่ยงของมันก็คือมันอาจจะไปชนโซน H4 แล้วลงมาลึกได้ นะครับ ตรงนี้พี่ๆก็ต้องรอดูนิดนึงว่า H4 ตรงไหนที่น่ากลัว นะครับ แต่ถ้าเล่นตาม M5 นะ ผมก็จะเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น Hidden Base แถวๆนี้ นะครับ สุดท้ายก็อาจจะเป็นโซนตรงนี้เลย ซึ่งโอกาส ที่จะลงมาครับ มันยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเบรกไปแรงเนาะ เบรกไปไกลๆแรงๆอ่ะพี่ๆ โอกาสที่พี่ๆจะรอตรงนี้มันไม่ค่อยมาหรอกนะครับ มันจะชอบเล่นบนๆนะ ลองไปสังเกตดูนะครับ โอเค ตรงนี้เราอาจจะแพ้ไปนะครับ แล้วก็ไปลุ้นแก้ที่ Hidden Base ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ โอเคนะครับ อ่ะลุ้นไปต่อ นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะ เราอย่าลืมดูด้วยนะครับว่า H4 ตรงไหนน่ากลัวนะครับเดี๋ยวผมลองพาไปดู นะครับ จุดที่เราไม่ควร follow ไปแล้วอ่ะพี่ๆมันคือตรงไหน นะครับ ซึ่งตามระบบของผมนะ จุดที่ผมจะใช้เป็น TP อะครับ มันคือ liquidity ฝั่งตรงข้าม order block ฝั่งตรงข้ามพวกนี้แหละ นะครับ ถ้ามันไปถึง order block ฝั่งตรงข้าม หรือว่าพื้นที่สุดท้ายที่ทำให้เกิด FVG ตรงเนี้ย นะครับ เราอาจจะหยุดแล้วนะครับ เราอาจจะหยุดแล้วนะ ไม่เทรดแล้ว นะครับ เพราะตรงเนี้ยมันถือว่าเป็น order block ที่มี FVG นั่นเองนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องระวังหน่อยแถวๆเนี้ย ถ้าขึ้นมาถึงปุ๊บ ถามว่าแบบจะไป follow M5 ต่อได้ไหมเงี้ย คืออันเนี้ยผมไม่แนะนำแล้ว นะครับ ไม่แนะนำแล้วนะ มันอันตรายนะครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงเราก็สามารถเล่นได้นะครับ โอเค ตอนนี้ยังไม่ถึงเนาะ ยังมีพื้นที่อยู่นะครับ ก็รอดูถ้ามันเบรกขึ้นไปได้นะครับ ย้อนลงมาแล้วก็ค่อยตามไป ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ถ้าแพ้ก็เดี๋ยวค่อยไปแก้ตรงไหน ถ้าแพ้อาจจะรอล่างเลย นะครับ เพราะว่าแถวๆพวกนี้ก็ดูเป็น LQ เนาะ แล้วก็แบบไม่มีช่องว่างอะไรแล้วนะครับ แล้วถามว่าตรงเนี้ยโซนที่เรารอตรงข้างบนเนี่ยพี่ๆ มันดูเป็น LQ ไหม คำตอบคือไม่ได้เป็นนะ เพราะว่าเขาอะครับได้มีการสะบัดไอ้พวกเนี้ยออกไปก่อนแล้วเห็นไหม นะครับ ได้มีการสะบัดพวกเนี้ยทิ้งไปก่อนแล้วแล้วค่อยขึ้นนะครับ แต่ถ้า low มันเท่ากันหมดเลย อันนั้นนะพี่ๆต้องระวัง นะครับ ถ้าแบบอุ้ยเช็คมาแล้ว low เท่ากันหมดอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับ ผมลองวาดให้นะ สมมุติเช่นแบบมันอย่างนี้เลย นะครับมันอย่างนี้เลยอันเนี้ยพี่ๆต้องระวังนะครับแบบเฮ้ยเท่ากันหมดอย่างเงี้ยน่ากลัวนะครับอย่างนี้น่ากลัวแต่ถ้าประมาณนี้ยังได้อยู่ โอเคไหมครับมองเป็นโซนที่ปลอดภัยได้อยู่ไม่ได้ดูเป็น LQ ขนาดนั้น นะครับลงมาเนี่ยเราก็สามารถหา buy ตามขึ้นไปได้ นะครับสุดท้ายถ้าเข้าไปในพื้นที่ตรงเนี้ย นะครับถ้าเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วลงมาเนี่ยผมไม่เล่นแล้ว นะครับแล้วก็ถ้ามันเกิด CHoCH ลงมาแล้วด้วยเราก็ควรหยุดถูกไหมเพราะการที่เราจะ follow อะครับเราจะ follow ตอน BOS ต่อไปเรื่อยๆก่อนจะได้เทรดกี่ครั้งเนี่ยเราไม่สนแหละนะครับแต่เราจะตาม M5 ขึ้นไปก่อนได้ถ้าเราเจอกราฟช่วงที่มันแรงๆนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ M5 เกิด CHoCH ปุ๊บเราจะหยุดเลย นะครับแล้วก็เข้ามาในพื้นที่อันตรายแล้วด้วยแบบนี้ผมแนะนำว่าเลิกนะครับอย่าไปตามเลย นะครับลองพี่ๆลองตามนะ <laughs> ลองหา buy ต่อเรื่อยๆบางทีมันไม่ใช่แล้วอะนะครับเพราะว่ามันไปรับแรงจาก โซนของ H4 มาแล้วนะครับมันอันตรายเนาะ โอเคไหมครับประมาณนี้นะครับถ้าเราลองเล่นต่อนะอันนี้ลงนะครับวันนั้นผมได้ sell ลงมาอยู่ นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับก็ถ้าเราไปเผลอเล่นก็อาจจะโดนไปใช่ไหมอันนี้มันเป็นโซนที่เราต้องระวังแล้วใน H4 นั่นเอง นะครับใครอยากเอาไป follow นะครับก็ลองไป back test ดูนะครับตรงนี้ผมมองแล้วว่ามันเล่นได้แต่ถ้าเกิด CHoCH กลับฝั่งเมื่อไหร่ให้เราหยุดนะครับแต่ถ้าเราหยุดแล้วเกิดการ CHoCH กลับไปอีกรอบหนึ่งเราค่อยไปหาตามต่ออย่างเงี้ยได้นะครับอย่างนี้ได้โอเคไหมครับพี่ๆทุกคนตรงนี้ลองเอาไปฝึกสังเกตกันเพิ่มเติมดูแล้วกันและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วอย่าลืมดาวน์โหลดแอป TrustFinance ไปใช้งานกันด้วยนะครับทั้งสะดวกใช้งานง่ายและทันใจในการเช็คข้อมูลก่อนการลงทุนและอย่าลืมรีวิวและให้คะแนนของแอปใน Play Store และ App Store เพื่อเป็นกำลังใจให้ TrustFinance กันด้วยนะครับเพื่อให้เขาได้พัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆให้เราได้ใช้งานกันในอนาคตนั่นเองนะครับพี่ๆทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Copy Trade ด้วยละกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ